เข้าใจเข้าถึงพัฒนาสู่ถนนสายการเรียนรู้ตลอดชีวิต กลุ่มป สี่ สตูลเมืองสองแผ่นดิน ไทยมาลายู การเรียนรู้ตลอดชีวิต Lifelong Learning เป็นคำที่เหมาะสมที่สุดต่อการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ สู่การพัฒนาประเทศ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ความสำคัญยิ่งต่อการจัดการศึกษาที่ส่งต่อหน่วยงานระดับจังหวัดเช่นหน่วยงานที่เข้าถึงประชากรวัยเรียนตลอดเวลาอย่างเท่าเทียม ทั่วถึงอย่างมีคุณภาพ โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล เป็นสถานที่รองรับการพัฒนาข้าราชการ ครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา แก่คณะฝึกประสบการณ์ การเรียนรู้สภาพจริง ระยะที่สอง กลุ่มประถมสี่ หรือกลุ่มป สี่ ในฐานะหน่วยฝึกประสบการณ์ การเรียนรู้สภาพจริง ที่มีนายนิด พรหมประสิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครศรีธรรมราช เขตหนึ่ง โดยมีนายสุวิทย์มุกดาภิรมย์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ลำพูน เขตหนึ่ง วิทยากรประจำกลุ่ม และมีนายอุทัยกาญจนะ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล ผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่ฝึกประสบการณ์และคณะที่ออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในสภาพจริงเต็มรูปแบบ อาทิ กระบวนการปฏิบัติงาน นวัตกรรมแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศอย่างรอบด้าน ครบกระบวนการการบริหารการศึกษาในจังหวัดสตูล แก่คณะทั้ง สิบห้า ราย ในพื้นที่จังหวัดสตูล และนอกพื้นที่จังหวัด มั่นใจกิจกรรมเหล่านี้จะเข้าถึงใช้ประโยชน์แก่คณะในการพัฒนาการศึกษาไทยให้มีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง
ทำให้ มีความรู้สึกว่ามีความผูกพัน นะครับยิ่ง
สตูลสงบสะอาดธรรมชาติบริสุทธิ์ คำขวัญจังหวัดสตูล สตูลรากศัพท์ภาษามาลายู ว่าสโตย แปลว่ากระท้อน ที่มีอย่างชุกชุมในท้องที่นี้ จังหวัดสตูลเป็นจังหวัดเล็กๆ ตั้งอยู่ตอนใต้สุดเขตแดนของประเทศไทย ชายฝั่งทะเลอันดามัน เป็นเมืองที่ออกแบบทางธรรมชาติได้อย่างสมบูรณ์ สมดุลที่สวยงามที่สุดในโลก โดยเฉพาะเกาะลีเป๊ะ ได้รับฉายาว่าเป็นมันดีฟแห่งเมืองไทยเลยทีเดียว เกาะตะรุเตา เมืองมรดกอาเซียน เพชรอันดามัน เป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ที่มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ หลั่งไหลเข้ามาท่องเที่ยว ดื่มด่ำสัมผัสถึงธรรมชาติได้อย่างน่าหลงไหล และแหล่งท่องเที่ยวที่พลาดไม่ได้เช่นกัน อย่างพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจังหวัดสตูล มีสถานที่ท่องเที่ยวได้ทั้งปี ทั้งบนบกและทางทะเล และที่ต้องห้ามพลาด อุทยานธรณีโลก ยูเนสโก Global Geopark เป็นแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดสตูล และเป็นหนึ่งเดียวของประเทศที่โด่งดังไปทั่วโลก ที่จะสร้างรายได้มหาศาล จังหวัดสตูลมีพื้นที่ประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสน ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหนึ่ง ไร่ พื้นที่เป็นเกาะ หนึ่งร้อยห้า เกาะ ทิศเหนือติดจังหวัดสงขลา จังหวัดพัทลุง และจังหวัดตรัง ทิศใต้ติดรัฐเปอร์ลิส ประเทศมาเลเซีย ทิศตะวันออกติดจังหวัดสงขลา และรัฐเปอร์ลิส ประเทศมาเลเซีย ทิศตะวันตกติดทะเลอันดามัน มหาสมุทรอินเดีย จังหวัดสตูลมีพื้นที่ในการปกครอง เจ็ด อำเภอ สามสิบหก ตำบล สองร้อยเจ็ดสิบเก้า หมู่บ้าน สามสิบสี่ อบต เจ็ด เทศบาล เป็นเมืองสองแผ่นดินไทยมาลายู มีประชากรทั้งชาวไทย มุสลิม ชาวไทยพุทธ และชาวไทยเชื้อสายจีนกว่า สามแสนห้าพันแปดร้อย คน ที่อยู่ร่วมกันอย่างเครือญาติในสังคมพหุวัฒนธรรมอย่างสันติสุข
พอได้มาสตูลอีกยิ่งประทับใจยิ่งกว่านะคะ เหมือนจะเหมือนจะชีวิตดุจดาวน่าจะได้มาอยู่ภาคใต้ไกลแบบนั้นเลยนะคะ
ถ้าดูแลดีขนาดนี้ทุกวัน สิบห้า วันเนี่ยจะจะมีความรู้สึกยังไง รู้สึกเกรงใจมากนะครับ
คณะในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล ยินดีต้อนรับคณะฝึกประสบการณ์ การเรียนรู้สภาพจริง ระยะที่สอง ก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่สอดรับเตรียมพร้อมในการเตรียมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในสภาพจริงเชิงบูรณาการอย่างเต็มรูปแบบสอดรับกับพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา แก่คณะฝึกประสบการณ์ การเรียนรู้สภาพจริง กลุ่มประถมสี่ หรือป สี่ ในฐานะหน่วยฝึกประสบการณ์ การเรียนรู้สภาพจริง ที่มีนายนิตพรหมประสิทธิ์ วิทยากรประจำกลุ่มคาดหวัง คณะได้รับประสบการณ์จากสภาพจริงรอบด้าน เพื่อสร้างแกนกลางที่สำคัญระหว่างหน่วยงานการศึกษา กับการพัฒนาประชากรวัยเรียนขั้นพื้นฐาน อย่างมุ่งมั่นในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้เกิดพลเมืองที่สมบูรณ์แบบ เพื่อร่วมการพัฒนาประเทศชาติให้มีความเจริญรุ่งเรือง ทั้งนี้คณะดังกล่าวได้รับการเรียนรู้การบริหารจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล โดยนายอุทัยจัดกิจกรรมเต็มรูปแบบอาทิกระบวนการการปฏิบัติงาน การบริหารแนวใหม่ การศึกษาเปรียบเทียบ นวัตกรรมแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ พัฒนาคุณภาพ การศึกษาแก่ผู้เรียนกว่า สองหมื่นเจ็ดพัน คน บุคลากรและครูกว่า สองพัน คน ภายใต้ รวดเร็ว ถูกต้อง โปร่งใส ใส่ใจบริการ มีมาตรฐาน สานฝันสู่ความเป็นเลิศ
ผลผลิตสูงกว่าระดับประเทศนะครับ และก็ เอ็น พี ก็สูงกว่าระดับประเทศเหมือนกัน ครับเลชาวเกาะยะระสนนุย
ใช้ชีวิตลำบากไหมถ้าในเรื่องของการสอนเราไม่ลำบากเลยนะคะถือว่าเราเป็นกำไรกว่าเพื่อนคือเราสามารถทำให้นักเรียนได้ เหมือนเราสอนลูกตัวเองอะค่ะ เหมือนเราสอนลูกเราอยากให้เด็กนักเรียนเราได้ยังไง คือเราได้เราจี้ได้ทุกคนเพราะเรามีจำนวนนักเรียนน้อย
นวัตกรรมการศึกษา พัฒนาสู่ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ตะรุเตาโมเดล T พัฒนาครูและบุคลากรสู่มืออาชีพ A เน้นกิจกรรมและพัฒนาทักษะอาชีพ R วิจัยและสร้างนวัตกรรมการศึกษา สี่จุดศูนย์ U ยกระดับคุณภาพผู้เรียน T สร้างทีมงานที่เข้มแข็ง เน้นการมีส่วนร่วม A มุ่งสัมฤทธิ์ของงานเชิงประจักษ์ O พัฒนาองค์กรสู่การเรียนรู้ทางวิชาชีพ การแลกเปลี่ยนประสบการณ์กลุ่มงานทั้งระบบ จุดเน้นองค์กรสู่ความเป็นเลิศ และนวัตกรรมทางการศึกษา สี่จุดศูนย์ หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง กิจกรรมเด่น ระดับประถมศึกษา หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง กิจกรรมเด่น หนึ่ง ทักษะอาชีพระดับขยายโอกาส หนึ่ง กลุ่มสาระ หนึ่ง โครงงาน หนึ่ง นวัตกรรม อ่านออกเขียนได้ ลายมือสวยยกชั้น เอ็ม โอ ยู การศึกษาอาเซียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล โรงเรียนคู่พัฒนาการศึกษา โรงเรียนประเทศมาเลเซีย โรงเรียนคู่พัฒนากิจการลูกเสือ โรงเรียนประเทศมาเลเซีย ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศสิงคโปร์ สตูลโมเดลจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วม สิบ โรงเรียน พื้นที่นวัตกรรมการศึกษาสตูล โดยใช้กระบวนการโครงงาน งานวิจัยชั้นเรียน หนึ่ง โรงเรียนบ้านห้วยน้ำดำ สอง โรงเรียนบ้านทางงอ สาม โรงเรียนบ้านควนเก สี่ โรงเรียนอนุบาลมะนัง ห้า โรงเรียนบ้านเขาจีน หก โรงเรียนวัดหน้าเมือง เจ็ด โรงเรียนอนุบาลสตูล แปด โรงเรียนบ้านโกตา เก้า โรงเรียนบ้านบ่อเจ็ดลูก สิบ โรงเรียนบ้านทุ่งสภากาชาดอุปถัมภ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบ การพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนพื้นที่เกาะ โดยใช้ พี ไอ ซี อี ดี Model และขยายผลสู่โรงเรียนในสังกัดอย่างเต็มรูปแบบ ครอบคลุมทุกพื้นที่ทั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า โรง เพื่อผลสำเร็จทางการศึกษาสู่การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ การพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างเท่าเทียมทั่วถึง อย่างมีประสิทธิภาพแล้ว ยังควบคู่การส่งเสริมทักษะอาชีพให้แก่นักเรียนผู้ปกครอง ซึ่งทำให้สร้างรายได้ให้แก่นักเรียนผู้ปกครอง สร้างเศรษฐกิจเพื่อขยับการศึกษาเด็กสตูลระดับให้สูงถึงระดับปริญญาตรี คณะกลุ่มประถมสี่เข้าใจเข้าถึงพัฒนาสู่ถนนสายการเรียนรู้ตลอดชีวิตทุกคนอยู่อย่างมีความสุขในสังคมพหุวัฒนธรรม สอดรับยุทธศาสตร์จังหวัดและยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี สู่ความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน
น้ำใจที่ชาวสตูลมีให้แขกผู้มาเยือนทั้ง สิบห้า ชีวิต ทำให้เราเกิดความประทับใจ แล้วก็คิดว่าโอกาสหน้าอยากจะได้มาเที่ยว นะครับ มาเที่ยวที่ที่สตูลอีกครับ